5 อาหารบูสต์คอลลาเจนให้ผิวอ่อนเยาว์ คอลลาเจนเป็นโปรตีนทำให้ผิวยืดหยุ่นและไม่เหี่ยวย่น แต่อายุที่มากขึ้นและการใช้ชีวิตทำให้คอลลาเจนในร่างกายเสื่อมลง การกินอาหารที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยคอลลาเจนก็เป็นอีกหนึ่งวิธีช่วยรักษาผิวให้อ่อนเยาว์ได้เช่นกัน น้ำซุปกระดูกหมู น้ำซุปที่ผ่านการเคี่ยวมาเป็นเวลานานก็จะสกัดเอาคอลลาเจนในกระดูกละลายออกมาในน้ำซุป ผักใบเขียวมีคลอโรฟิลล์ที่มีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปลาทะเล คอลลาเจนจากปลาทะเลเป็นคอลลาเจนที่ดูดซึมได้ง่ายที่สุด ไข่หรือไข่ขาวมีโพลีนสูง ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจน ผลไม้รสเปรี้ยว แหล่งวิตามินซีที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตคอลลาเจน หรือบูสต์คอลลาเจนด้วย Ubereen Collagen Dipeptide ดื่มทุกวัน ผิวกระจ่างใสสุขภาพดี
Wow.